ค่ะตอนนี้พี่ออสนะคะ ก็ไปลาลุงกลับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรสมรทีวีนะคะ YouTube บ้านลุงพลจะกลับบ้านไปดูแลครอบครัวนะคะ มาขนของแล้วก็มาลานะคะ
แม่ก็ไม่ค่อยสบาย นะคะ
จำเป็นต้องดูแลครอบครัวเนาะทุกคนที่มานี่ก็มีครอบครัวเนาะ
หน้าที่ของตัวเองนะคะ
มีครอบครัว มีภูมิหลังนั่นแหละเอาง่าย ๆเลย ไหว้ลากันนะ
น้องวีออสก็มาลาลุงนะคะ FC จ๋านะคะ
จะมารถพ่อฟื้นไปนะคะ
อ๋อ
ก็อยู่คู่ลุงมานานนะเป็นแรมปี
วีออสครับวีออสครับ
จ้ะ
วีออสครับเดี๋ยวถ่ายรูป
สวัสดีจ้า
ทุกคนนะครับ
ดีนะคะ
จ้าโชคดีเด้อน้องวิออสเด้อหักคือเก่าเด้อ
ว่างก็จะไลฟ์สดให้ FC ของลุงป้านะครับผมให้ได้ทราบ
เจ้าก็ยังเป็น YouTube บ้านลุงอยู่เหมือนเดิม
ครับ
เนาะ
เพราะผมก็
เฮ็ดหยังอยู่พุ่นเฮ็ดงานหยังเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนบ่
ปลูกผัก
ปลูกผักบ่ ขายดีได้ขายไป
ถ่ายคลิป
ได้ขายไป
ฮะ
ได้ขายไป
ขายแล้วรอบนึง
นำเรื่อง
โอ้
FC ดู
ขายแล้ว
โอ้สู้ๆเขาท่าเขาท่า
มาลาลุงนะคะ
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปถ่ายยังให้มึงนะครับ
จ้าเดี๋ยวได้เขาไปจอบเบิ้ง
ครับมีโอกาสก็จะได้แวะมาเหรียญน้ำครับผม
จ้า
เหมือนเดิมครับผม
จ้า
ก็ไปดูแลครอบครัวนะคะ
ไปดูแลครอบครัวทั้งแม่แล้วก็ลูกสาว
วีออสก็มาขนของแล้วนะคะ FC
จ้าเห็นหนุ่มๆเด็ก ๆ อย่างนี้นึกว่าไม่มีลูกนั่นนี่เนาะ
ลูกสาวแล้ว
นึกว่าเป็นวัยรุ่นอยู่
เป็นสาวแล้ว
ลูกสองแล้วครับ
ลูกสาวสองคนก่อนโต
สองคนแล้วครับ
สองคนหรือเปล่า
ไปเด้อพี่โอ๊ต
เป็นห่วงลูกสาว
ครับ
มีลูกสาวสองคน
ยิ่งเข้าสู่วัยรุ่นเรา
ลูกเป็น
ต้องดูแลเนาะ
นะคะ
เราต้องยิ่งดูแลนะ อยู่วัยเป็นวัยรุ่น
โชคดีครับสวัสดีครับโชคดีทุกคนนะครับวันดึกแล้ว
ฝากช่องเลย ผมยัง
ลาแล้วกกอก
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 ยังอยู่กับลุงเหมือนเดิมนะคะ
แม่อยู่
โอ้ยภาพนี้ถ่ายไม่ทัน
กลับไปบ้าน
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่พี่ออสพี่ออสก่อนใหม่
อยู่บ้าน
น้องบ่าวน้องนุครับ ลูกสาวสวยมากนะเนี่ย
ที่บ้าน
สองสาว
ได้แวะมาเหรียญน้ำอยู่
เขาก็มี
เล่นนะคะ
ของเขาต้องดูแลแม่
ค่ะนี่เราก็คือพี่น้องกันเหมือนเดิม
เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋าไปที่ไหน
อยู่บ้านซีดเจ๊กับมือนั้นเขาเอาไว้ตัวบอกว่าเอาไปบ้านซีดเขาก็ว่าไว้ยังอยู่หันล่ะ
อยู่บ้านชิดบ่
ไปหลอกเขายังอยู่หัน
เล่นวัน
ไปมือนั้นเขาเอาไปยังไงอยู่
ลืม
มีกิจกรรมหยังกับแม่ยามลุงมาเฮ็ดน้ำลุงคือเก่าเด้อ
เอาไปไงน่ะ
ไปใหญ่เลยเด้
ผมก็คิดว่าลืมอยู่ตอนนั้นเห็นไปเฮ็ดบ้านให้ลุงให้อาทิตย์ลุงก็สิไปหาอยู่
มือนั้นโตไปโตก็บ่เอายังว่าเอาพี่ออดไป
โชคดีนะคะพี่ออสนะคะเดินทางปลอดภัย
เจ้าอย่าลืมนะ
นะคะแล้วก็มาลาลุง
เอาเด้ออยู่หัน
ลาพี่น้อง
ไปอยู่
โชคดีนะคะพี่ออ
บ๊ายบาย
ส FC ก็อวยพร
ลาองค์ปู่แล้วล่ะลาองค์ปู่แล้ว
จ้า
เนี่ยค่ะ
บ๊ายบายวีออสกลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านอุดรธานีค่ะ
บ้านนะคะทุกคนเนาะ
จ้า
ก็เขาเรียกว่าจากไปแล้วนะคะเราก็
ไปผู้อยู่ทางหลังกับระวังนี่ล่ะนั่งในชิด คุณแม่ไปเป็นเพื่อน
มาก็ได้เด้อเรามีไลน์กันอยู่
ครับผมครับ
พี่ออดเบอร์โทร
มีอยู่เอากับข้าก็ได้ไลน์เนาะพี่
เออเอาไล่ก็เป็นแม่หนิงก็ได้ เออโอเค bye bye เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งมาจ้า เดี๋ยวก็มาเยี่ยมคือเขาค่ะ มาขนของซื้อๆ เอายิด ดีใจน้ำนองนุ่งนะคะ มีเห็ดมีคอนเทนต์ปลูกผักนะคะ ปลูกผักปลูกมีอยู่บ้านขายเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้าขาย ค่ะ น้องชายวีออส จ้ะ น้องชายวีออสมาด้วยกัน ก็ มาลาลุงกับขนของนะคะวีออสชาแนลเด้อค่ะเขาไปติดตามช่องวีออสชาแนลในเด้อเพิ่นเมื่อเบิ่งแม่กับเบิ่งลูกค่ะ ลูกสาวสองคน ก็เป็นห่วงครอบครัวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจังใดได้คนเฮาก็มีครอบครัว นะคะ มาอยู่กะมาลาลาเนาะมาลินมาลา มาเมื่อยมาลากันซื่อๆนะคะ ถ้าเกิดว่ารายได้หรือว่า รายได้มันบ่ทอค่าใช้จ่ายมันเบิ่งแล้วมันเป็นลบนะคะเฮาก็ถอยไปตั้งหลักใหม่ เฮาก็มาเฮ็ด YouTube เฮาก็อยากมีรายได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาอยู่ได้นะคะบ่มีปัญหาหยังก็โอเค ถ้าเกิดว่าเฮาอยู่บ่ได้เฮาก็ฟ้าวไปเนาะ เอาตามนั่นค่ะพี่น้อง เคารพสิทธิการตัดสินใจของแต่ละคนแต่ละท่านค่ะจังใดก็ให้ เจริญก้าวหน้าเด้อ สุผู้สุคนเด้อ จักมือหนึงก็สิเป็นมือของเฮาคือกันเนาะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะที่รับชม หนูนาก็อยู่กับนมเปรี้ยวค่ะนมเปรี้ยวอยู่หน้าบ้านลุงต่อเด้อค่ะ เป็น YouTube แม่ลูกอ่อนอยู่นี่ละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพชรสมรทีวีเด้อค่ะหนูนาเป็นแอดมินให้ช่องเพชรสมรทีวีจ้า นะคะมาดันดันดันเพชรสมรทีวีเนี่ยเด้อให้เพิ่นประสบความสำเร็จนี่เด้อค่ะ subscribe หลายๆ มีคนติดตามเพิ่มขึ้นได้รับค่านิยม มีคนนิยมเด้อค่ะ มีสองเวอร์ชันค่ะ บ้านกกอกกับ อเมริกาค่ะ ไปรับชมเพิ่นในเด้อ ทางอเมริกาเพิ่นขยันไลฟ์นะคะ ขยันไลฟ์สด ขยันเฮ็ดคลิป เอาสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะกับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมกับช่องเพชรสมรทีวีจ้า สบายดี